มวบรู้ไหมว่าเฟอร์นิเจอร์ IKEA ชิ้นหนึ่งนะอยู่ได้นานมากๆเลย ซึ่งตรงข้ามกับภาพจำของคนต่างประเทศส่วนใหญ่นะคะ ที่มองว่าเฟอร์นิเจอร์แบรนด์นี้นะคะ คงจะพังง่ายตามราคาที่มันย่อมเยานั่นแหละทำให้ IKEA ในโปรตุเกสนะคะ ออกแคมเปญที่มีชื่อว่า IKEA Hidden Tags ที่ชวนทุกคนเนี่ยพลิกหาป้ายสินค้าที่อยู่ในมุมลับๆ ก็เพื่อโชว์ว่าเลขรหัสที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะคะแต่จริงๆแล้วก็คือตัวเลขที่บอกอายุของเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนั้นนั่นเอง อย่างเช่นรหัส ศูนย์สี่สามเก้า นะคะ ศูนย์สี่ เนี่ยก็มาจากเลขปีคริสตศักราช สองพันสี่ ที่สินค้านะคะได้ผลิตออกมา และเลข สามสิบเก้า นะคะก็คือเลขของสัปดาห์ในปีเดียวกัน เลยทำให้คนเนี่ยรู้ว่าเราใช้เฟอร์นิเจอร์ชิ้นเนี้ยมานานขนาดนี้แล้วหรอ ยังไม่จบแค่นั้นนะ เพราะแบรนด์เนี่ยมีการแจกรางวัลให้กับคนที่หาป้ายปีที่เก่าที่สุดมาให้อีกด้วย พอแคมเปญนี้ถูกปล่อยออกไปนะคะ ก็มีชาวโปรตุเกสเนี่ยส่งป้ายมาประชันถึง สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ชิ้น ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ที่เก่าแก่ที่สุดที่คนหาเจอนะคะ คือโต๊ะไม้ในแคตตาล็อกปี หนึ่งเก้าหกเก้า นั่นเอง ซึ่งนานมากและแน่นอนว่าโต๊ะนี้นะคะ ยังสามารถใช้งานได้อยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะ ถือว่าเป็นแคมเปญที่ทั้งสนุกแล้วก็ทำให้คนรู้ว่าสินค้าของ IKEA เนี่ยสามารถใช้งานได้นานจริงๆ ทนสุดๆ ถ้าแคมเปญนี้มีที่ไทยเมื่อไหร่นะ เลิศน่าดูมัวว่าไหม